กลางลมอ่ะ
บางบางเสียปากเลย
อ่า
ครับตอนนี้บริเวณไหนครับ
ขณะนี้อยู่บริเวณบางแฟบครับบางแฟบนะครับประมาณนะสามแยกบางแฟบนะครับจะมีรถหกล้อนะครับ มีรถมอเตอร์ไซค์นะครับกำลังวิ่งออกมานะครับ
รถเล็กผ่านไม่ได้นะครับรถเล็กผ่านไม่ได้นะครับ
เพื่อรถเล็กผ่านไม่ได้นะครับ ครับโอเคครับแค่นี้ครับ
ยังพอมาได้นะครับ ถ้าเกิดมารับน้องอะไรเงี้ยยังดีครับดีครับ แต่ว่าขอให้มาทางอ่าเส้นทางอ่า แยกน้ำบินนะครับแยกน้ำบินนะครับแล้วก็เข้ามาทางลพบุรีราเมศนะครับ แล้วค่อยกลับเข้า นะครับตอนนี้อยู่เลียบคลองโลหนึ่งนะครับ
บริเวณสายบางแฟบ
สายบางแฟบนะครับด้านหลังบางแฟบนะครับซึ่งตัวนี้
บริเวณกว้างครับน้ำปริ่มออกมา
น้ำเอ่อล้นนะครับคลองโลหนึ่งนะครับ รถเล็กสัญจรได้นะครับแต่ด้วยความระมัดระวัง ไปน้ำไปน้ำแต่ทำวิดีโอครับไอ้บัตรบางคนมึงนี้เรียนตั้งห้องเลยขอรอจบขอรอไม่ต้องเรียนแล้ว นี่ครับนี่คือเด็กนักเรียนที่นี่ถ่ายวิดีโออยู่นะเด็กนักเรียนที่ขาดเรียนนะครับแต่ว่าประสบอุบัติเหตุไปน้ำท่วมรายงานหน่อยครับที่บ้านเดือดร้อนไหมครับ อ่าตอนนี้น้ำที่ระดับสะพานนะครับที่ระดับสะพานก็คอสะพานพอดีเลยนะครับ
โอเวอร์สะพานนิดนึงเป็นออกมาแล้ว
ก็เป็นการช่วยเหลือประชาชนนะครับของกองทัพภาคที่สี่นะครับ
ไอ้เราลงมาเลยนะไป
ก็มีทหารนะครับทหารมาให้ความช่วยเหลือชาวบ้านนะครับ
ไปไม่ได้บ้างเหรอดู
ใจเย็น
โอ้
เอ้ย ตอนนี้ระดับน้ำนะครับก็บริเวณคอสะพาน
ลงมาอยู่ จอดจอดนี่ก่อน
นะครับ
ไปป้าใส่ด้วยตั้งตั้งตั้งเลย
ดูนู่นไปตรงนู้นตาน
ตัวเดินไม่ตาม
ดูตรงนู้นตรงนู้น แต่กี้เราก้าวไปเรื่อยนี่ตั้งทีอันนี้
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ดีวะ
เออก้าวไปเรื่อย ก็เป็นงานช่วยเหลือของนะช่วยเหลือประชาชนนะครับ ก็จะมีทหารนะครับทหารเกณฑ์อ่าประมาณ ร้อยกว่านายนะครับที่มาช่วยเหลือประชาชนนะครับ
จดมันก็ท้ายหลุมมา
เดี๋ยวหยุดนะ
ได้เลย แต่ถ้าไปดูปูนมากขณะนี้อยู่บริเวณ สี่แยกนะ
ตรงนี้บริเวณสี่แยกอ่าสนามบินนะครับ อ่าสายแยกอ่าวัดท่าท้อนนะครับซึ่งบริเวณน้ำนะครับ อ่าท่วมมากนะครับ ท่วมมากและระดับน้ำนะครับบางจุดนะครับระดับเชี่ยวกรากนะครับ โดยเฉพาะบริเวณตรงนี้นะครับอ่าบริเวณอ่าประตูระบายน้ำคลองต่ำ นะครับประตูระบายน้ำคลองต่ำ ซึ่งระดับน้ำได้ล้นนะครับ นะครับระดับน้ำเชี่ยวกรากมาก ตรงนี้นะครับบริเวณ หน้าโรงไฟฟ้านะครับ ซึ่ง พื้นผิวจราจรนะครับก็ ทั้ง เหลืออยู่เลนเดียวนะครับเดี๋ยวเลนเดียววิ่งชิดขอบเลนในนะครับ นี่นะครับบริเวณตลาดเกษตรนะครับหรือว่าเป็นคิวรถตู้นะครับ คิวรถตู้ใหม่นะครับ
มีปัญหาเลยนะ แล้วมาเจอด้านข้างนะ
ซึ่งตอนนี้อยู่บนสะพานรอหนึ่งนะครับระดับน้ำจะสังเกตได้ว่านะครับ ว่าล้นนะครับล้นตอนนี้จะเข้าบริเวณตลาดรถตู้แล้วนะครับ ระดับน้ำนะครับ ว่าเชี่ยวกรากมากนะครับนี่คือคลองรอหนึ่งนะครับนี่อีกฝั่งหนึ่งนะครับธงตอนนี้ประกาศเป็นธงเหลืองนะครับคือระดับต่ำกว่าตลิ่ง หนึ่งจุดห้า เมตรนะไม่ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะครับ ครับตอนนี้นะครับจารย์เอี่ยมครับไม่ทราบเราอยู่เป็นไหนครับตอนนี้
ขณะนี้อยู่ฝั่งตรงข้ามกับ หลังไฮนันนะครับขณะนี้น้ำท่วมนั้นเต็มเลยนะครับลดออกมาทาง คลองคลองด้าน สายในนะครับของด้านหลังของ วัดหาดใหญ่ในครับเห็นได้ว่านะบริเวณกว้างมากนะครับดูดูนะครับ ล้นจะคลองอยู่ฝั่งนู้นนะครับคลองอยู่ฝั่งนู้นนะมัน
ตรงนู้นคลองคลองอะไรไม่ทราบฮะ
คลองที่อยู่ด้านหลังคลอง
ชื่อคลอง
ซอยเล็กๆคลองบุรพาอ่าแต่ว่าเป็นซอยรัด
โอ้คลองคลองอุตะเปานะ
อยู่บริเวณด้านหลังหาดไฮในนะครับก็ ลิ้มอ่าเลยลงมานะครับ เลยอ่าเลยขอบมาแล้วมาบริเวณกว้างนะครับคราวนี้นะใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับโดยการนะครับมีการแบบมีการตกปลาหาปลาหาปลาเพื่อไปขายเพื่อประทังชีวิตก่อนนะครับ
หาปลานะหาปลา บริเวณมอหาดใหญ่นะครับ ตรงนี้นะครับระดับน้ำท่วมรถเล็กพอสัญจรได้แต่ขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะ
หมอเป็ดเหรอลูกหมอเป็ดเหรอ
ใช่โอ้จังไปคุยกันแล้ว โอ้จังครับ
กันหนาวไม้ด้วยผม คนลังนะ เข้าไปนี่เข้าไปคนลังเดี๋ยวน้ำท่วมอยู่มาทุกคน
ขณะนี้นะครับนี่คือคลองโลหนึ่งนะครับ บริเวณอ่ากลังนะครับทะลุหาดใหญ่ในนะครับ
คนลัง
ไปจนถึงสายเอเชียไปได้โดยสะดวก